ขุด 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 ผมนี่แหละตัวจริงเรื่องขุด ผมขุดมาสามสิบกว่าปีแล้ว ผมมั่นใจใน KOMATSU ผมมีสิบ เอช ทีเป็นตัวแรกสามสิบกว่าปีแล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่ครับเป็นรถคู่บารมีผมโตมาด้วยกันครับ บี เอส ทำงานกับบ่อทรายครับเนื้อที่ห้าร้อยกว่าไร่ครับทั้งหมดมีอยู่สี่สิบแปดคันครับ ที่มีทุกวันนี้ได้ก็ KOMATSU ครับ ผมมั่นใจใน KOMATSU ช่วงล่างแน่นปึก ทน boom arm หนาแข็งแรง เอวดี โซ่หนา สู้ทุกงานขุด เคยใช้ยี่ห้ออื่นเหมือนกันแต่สู้ KOMATSU ไม่ได้ต้องกลับมาใช้ KOMATSU เหมือนเดิม รถแรงทำงานเร็วเสร็จตามเป้าหมายครับผมยอมรับเลย บริการหลังการขายดีเยี่ยมครับตรวจเช็คตามเวลาบางครั้งผมลืมอ่ะเขามาตรวจเช็คให้ผมอยู่ตลอดมีปัญหาอะไรโทรปรึกษาได้นี่แหละครับที่ผมไว้วางใจ ผมซื้อรถผมไม่ได้ซื้อแค่รถผมซื้อความมั่นใจในคุณภาพและบริการคันต่อไปยังไงต้อง KOMATSU KOMATSU ตัวจริงเรื่องรถขุด ที่สุดของการบริการ
KOMATSU.